สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ จะมา แนะนำวิธีการถอนเหรียญ bitcoin จาก เว็บไซต์ adBTC นะครับ ถอนเข้า FaucetPay นะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดแอปมา adBTC นะครับ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้ ปุ่มสามขีดนี้นะครับ กดปั๊บ แล้วก็เลือกที่ Withdraw นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ กด ปั๊บ โอเค ถ้าเพื่อนๆยังไม่ ยังไม่ใส่บัญชีนะครับเพื่อนๆก็ลองหาดูใน YouTube ได้นะครับว่าใส่ยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่แล้วมันก็เปลี่ยนได้นะครับให้กดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นกระเป๋า อ่า อันนี้ผมใช้ของ Bitkub นะครับ เอามาใส่ได้นะครับ แต่ว่าขั้นต่ำของมัน ห้าหมื่น ซาโตชินะครับ อันนี้ FaucetPay นะครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้จะมาถอนของ FaucetPay นะครับ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้ได้เลยนะครับ To FaucetPay นี่นะครับ โอเค กด ปั๊บ เห็นไหมครับ อาจจะใช้เวลาการถอนประมาณสามวันนะครับ โอเค แล้วก็ ใส่รหัสผ่านตรงนี้นะครับ โอเค ใส่รหัสแป๊บนึง แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ Withdraw นะครับ กด ปั๊บ โอเค Success นะครับ Success เรียบร้อยนะครับ รอประมาณสามวันนะครับ โอเค นี่นะครับ หลักฐานการถอนนะครับ ครั้งก่อนผมถอนไป สามพันเจ็ดร้อย ซาโตชินะครับ เนี่ย ถอนสำเร็จนะครับ อันนี้ที่ผมถอนเมื่อกี้นะครับ นี่ อันนี้ ของเก่าที่ว่าถอนโอเค เดี๋ยวถ้าว่าเหรียญเข้าเมื่อไรก็เดี๋ยว ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ โอเค
Something. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But tomorrow is lonely.
I just want to say that.
Oh yeah, the moonlight all around us. You look into my eye, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight.